บ่อเพชรแห่งนี้ ใครไม่มีเชื้อชาติยักษ์ลงไปต้องเป็นน้ำกรดกัดกร่อนถึงแก่ชีวิต นี่เพราะฉันรักคุณ ที่จะลองเอาดวงจินดาให้คุณลงเดี๋ยวนี้นะ นี่ถ้าไม่รักไม่เอาให้นะคุณผดุง แล้วเอาดวงจินดามาส่งให้ นี่คือชายคนรัก เอาดวงจินดาส่งให้ชายคนรัก พี่ต้องบากพักจากเมืองยักษ์ใหญ่ ขอขอบคุณขอขอบใจ สามไว้น้ำใจเมตตา ฉันมาสิ้นรถมาหมดความเศร้า กับดงพี่บ่าวไม่เหลือนะ แต่เรื่องนี้รู้ถึงหูทรงฤทธิ์บิดาพ่อจะต้องฆ่าโกสุมาใหญ่ ถึงที่เมืองไทยพี่ต้องหวนนัก พี่คอยกลับมารับหล่อไหม สำหรับวันนี้พี่ต้องลาไกล ดวงจินดาพาไปให้เกลอชัยณรงค์ ขอร้องเคลิมพี่เอาไว้ด้วย ขอร้องเคลิมพี่เอาไว้ด้วยอย่างง่าย พี่ดุงไปมีเมียสวย อยู่บ้านไหนตามประสงค์ ฉันขอฝากบุญเจ้ายักษ์ยงบอกตรงๆ อย่างง่ายรักสาวเดิน นั่นแหละพี่เคลิมฉันคว้าไว้ด้วยนะพี่นะ นั่นแหละพี่เคลิมฉันคว้าไว้ด้วยอย่างง่ายพี่แก้ว ไปมีเมียสวยๆ อยู่บ้านไหน ถ้ามันตายโหงกูต้องดีใจ หมูเห็ดเป็ดกันจัดมาแก้บน แก้บน แก้บน เอา ไอ้นี่เฉงกูเร็วละ วันนี้พี่ต้องลาก่อน ลาบังอรลบที่สิงหล วันหน้าความไม่มาพบนิรมน พาต้นเหยืองหยองออกมา จวนตาผีและตอนนี้โจมใจข้าพักร่างกายที่ห้องที่ นายผดุงได้ดวงจินดา พ้นจากภารา เวสาวงศ์ราชา แดดร้อนข้าพักผ่อนที่ร่มไม้ สุขใจมากมายโกสุมา ลูกเจ้ายักษ์ใหญ่ได้ยกหนังตักจูบซ้ายขวาใหญ่ ทำไม่พอใจ โกสุมาเทวีข้าไปโลมลูบจูบซ้ายจูบขวา หอมกลิ่นดอกมาลามากนักเรื่องนี้ สายยุทธพุทราจำปาจำปี แก้มของเทวีดอกมะลิสด ยังรองรสหัตถาใหญ่ หอมธรรมชาติไม่ได้วาดได้แต่งหน้าสีแดงแดงเหมือนเลือดไหล ไปเถิดสองนายพากายมุ่งไป รบที่เมืองไทยตามวันเวลา กระโตคนนั้นเสนารักกูยกหนังตักจูบซ้ายจูบขวา กระโตคนนั้นพอเขาปลับปลาจูบซ้ายจูบขวากระโตโยดยุย มีดงอเล่มนี้อย่างคมราซาตะโพดปาบาจะควันเลือดไหลอ้าว เป็นไรมัน นายประดุงกาตีใต้ไพร ในใจตอนนี้ต้องคิดจากเคหามานานวัน ใจที่ไม่มันนั่นไม่ผิด แม่ยุเคหาเราจะต้องคิดด้วยว่าในชีวิต เราจะทำอย่างไรโอยามแดดร้อนร้อน ข้าวผักพอนตายร่มมา นี่ปีเคลิม พี่แก้ว อย่าลืมว่าตอนนี้ลูกสาวยักษ์โกทุมาได้เสียความเป็นสาวกับผมเป็นที่เรียบร้อยเธอก็มีน้ำใจเอาดวงจินดาฆ่าคนเมืองให้กับผมมาเธอบอกว่าถ้าพ่อรู้ความจริงพ่อต้องฆ่าไม่ไว้ชีวิตเอาจินดานี้กลับไปเกลือชัยนรงค์แล้วก็กลับมารับโกทุมาไปอยู่กินด้วยกันเรื่องนี้พูดดีเลยเพราะเมียนี่นึ่งดีเหมือนแม่มากัน นี่ถ้ามันไม่เอาจินดาให้เราก็ลงไม่ถูกในบ่อเพชรนั้นเป็นน้ำกรดทางเพพี่เคลิมครับ ตั้งแต่ออกจากเมืองยักษ์ทำไมคุณหน้าดำคร่ำเครียด ทำไมคุณไม่พูดกับใครพี่เคลิม พี่เคลิมนี่คุณเป็นอะไรพอดีความดันขึ้น อะไรนะความดันกูขึ้นแล้วทำไมเจ๊งและกูนี่พอดีม่อมเลยดวงไว้นะ หมอดูดวงใช่ดูดวงว่าไงแกว่าคลือเมื่อชีวิตมึงนี่ยู่ไม่ทันถึงข้าวพันซาไปยองอกไหมทำไมต้องติดร่างข้าวเลย ติดคุกนั่นเลยคดีอะไรควันพรักผัวตายห้องคนเลย ไม่คายไม่ลอยเจอแถวนี้จ้าซากูมั่งแล้วทาน แต่กูไม่เคยว่าอะไรมันเลยเด็กเริ่มเอ้ยคุยกับกูมั่งนะ เอาสันนี้เฉยเราเคลิม คุยกับกูมั่งนะเรียงก็เจ้าไม่ใช่เรียงก็เรา น่าไอ้นี่เว็บเลยจูแล้วท่า ผมคิดว่าอย่างนี้ดีไหมครับ ก่อนที่จะเอาดวงจินดาไปกับเกลือชัยนรงค์ผมต้องการเอาจินดา กลับบ้านไปอธิษฐานในแม่มีบ้านเป็นตึก10 ชั้นอยู่ซะก่อน ก่อนที่จะนำพาไปกับเกลือชัยนรงค์คุณคิดว่ายังไงบ้างอ้าวเรื่องนี้ทูตองนองดุงเอ้ย คนเรานี่ตามใจทำไรแหละ ก่อนจะให้เพื่อนอิ่มเราต้องอิ่มเสียโกนา เมื่อเรามีต้มกล้วยอยู่คู่นึงก่อนปั้นนายเพื่อนเราต้องกินให้อิ่มเสียโก นา นี่คิดพันหนึ่งทูไปจ้ะเอาจินดากลับบ้านดีว่าเราอิ่มก้อนก้อนนายเพื่อนไปไทยเอาจินดานี้กลับบ้าน อธิษฐานนี่แม่เสียก่อน ไอ้ดุงนี่ถือว่ามัน ดวงดีเว้ย มาเมืองยักษ์ก็ไม่ตายจินดาก็ได้ไปและได้ลูกยักษ์เป็นเมียเสียแล้ว โอ้ยและกระตอคนนั้นนี่คือเมื่อ เอาไอ้สัตว์นี้อย่างไรซะเลนหน้ากูกัดเรือป้าละ ได้คุยก็ดีดีจ้า คุยก่อนเอาไม่คุย มันเป็นไรมันล่ะ นี่กะโตคนนี้ไอ้คลือมืออุปาข้าวปลาปลาหมดเดียวย่อยยกนังตักกูจูบซ้ายจูบขวา โอ้ยหน้าแดงคลักคลัก กะโตนี่จริงๆนะคนเราดวงนี่สำคัญเว้ย จะถูกเบอร์ก็อยู่ที่ดวง จะได้เมียก็อยู่ที่ดวง ไอ้ดงได้ลูกสาวยักษ์ก็เกี่ยวกับดวง กูได้กับกะโต ก็เกี่ยวกับดวง เกี่ยวกับกระดอกูนี่นานไอ้สัตว์นี่ แล้วมาหยาบกับกูเลยสัตว์ โอ้จงใช้พี่ป้าเขาอยู่ในแล้วจ้าเปรตไอ้สัตว์เลยควันตายห้องวันนึงเลยสัตว์เลย เปรตเพื่อนเราเผาเรือนไอ้สัตว์นึกว่าทำให้เราไอ้สัตว์นี่มาเอาเสียเองเนี่ย เปรตแท้ๆต่อกูรังหนึ่งไอ้สัตว์นี่เผาอย่าเตะส่วนเลย เว้ยไอ้สัตว์ได้ไม่รู้ไม่ไว้เพลนแล้วควันนายรู้สึกเลยจำไว้จ้ะ ดงใจปากายมุงไม่มา พร้อมด้วยดวงจินดาลบมาถึงเมืองไทย ผักนึ่งมาถึงหน้าหมู่บ้าน จำต้องพากายการข้าวเข่งอาตีอาศัย และดงใจพากายมุงไม่ไป ลบมาถึงนาขาไม่ ใจต้องคิดคุกเข้าราบกราบมานโดนลูกวอนไว้ แม่สวัสดีครับเอาแม่เอ้ยดุงเอ้ยลูกแม่ แม่เอ้ยลูกเอ้ย นี่มึงจากบ้านไปหลายวัน ไปไหนละลูกแม่ครับก่อนที่แม่จะทราบความจริงผมขอถามแม่ว่าแม่นี่รู้จักคนที่ชื่อขุนศึกชัยนรงค์ไหมแม่อ้าวขุนศึกชัยนรงค์ดีลูกเอ้ย วันนั้นแม่ไม่ได้กินข้าวไปขอข้าวบ้านผีพายมึงแม่เรื่องนั้นแม่ไม่ต้องพูดผมทราบดี แม่รู้จักขุนศึกชัยนรงค์ไหมนี่ให้ตังแม่500วันนั้นลูกเอ้ยแม่เป็นลม มาถือข้าวสารนี่500พอหมดแต่เช้านี่ถ้าลูกไม่มานับดีเด้งแล้ว ดีนะมาทันเนี่ยทำมาก็ฟาดเก่งๆและตายแล้วเลย ค่อยตายแล้วเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเรา นี่มันโกรธบ้าจะแล้วเนี่ย โกรธมันได้วางดีพึดได้แล้วล่ะ และลูกไปไหนมาแล้วดงจากบ้านไปหลายวันคืออย่างนี้แม่หลังจากที่เขาช่วยเหลือแม่เป็นที่เรียบร้อยดงไปพบขุนศึกชัยนรงค์ในดงไม้แห่งนั้นเขาเล่าความจริงให้ดงฟังทุกสิ่งทุกอย่างผมรู้ความจริงรู้ว่าเขา มาสืบหาคนบุกไปเมืองยักษ์ดงอาสาไปอีกแม่แม่ดูสิครับนี่ดงได้ดวงจินดามาแล้วนี่คือของหายากแม่แม่เอ้ยนู่นเล่ชัดเปรียบปรับเปลวพราวลูก โอ้โหได้ยากจริงๆดวงจินดานี้ไม่ใช่ไปลักมานะอย่างไรไปข้อมา ขอไรอะ จินดานั่นแหละ นี่เขาเรียกจินดาขอ คุณรู้จักไหม จินดาขอนี่อยู่พันนี้ก็บอกไม่ได้ลักไปขอเขามา แล้วลูกไปได้มากี่เม็ดอยู่ดง ผมไปได้มา 1 เม็ดครับ นี่ไปได้มาเม็ดหนึ่งครับ เณรเคลิมไปเปล่า ผมไปแล้ว นี่ไอ้ดงได้มาเม็ดหนึ่ง สูได้มากี่เม็ด ที่ผมยังอยู่ 2 เม็ด ดวงจินดา เงาะหน้าศาลครับ ไอ้เปรต กูถามเรื่องจินดา สัตว์นี่ออกเงาะโรงเรียนละ ภาษามั่งที แม่ครับ นี่ขอโทษเถอะ ไม่ใช่ดงแช่งแม่นะแม่ครับ ตามอายุสังขารแม่ต้องจากโลกนี้ไปก่อนผมแม่ เรื่องเงินทองแม่ห้ามนึก ให้มันรวยนะครับ แม่ไม่นึกแลเงินทองลูกเอ้ย ตายไปก็พาไปไม่ได้ ถูกต้อง คนเราเกิดมานี่จริงแหละป้าหอมเอ้ย ต้องสร้างคุณงามความดีกันไว้ ความดีพอนะจริงนะ เหมือนกับที่พระเทศน์นี่ไม่มีใครเก็บมาคิด พระเทศน์พันในอ้าว เหมือนกับที่พระตั้งสัคเค คุณได้ยินไหม สัคเค กาเม จะ รูเป พอที่ลงสุดท้าย อยัมภทันตา รู้เห็นไหม คนเราทำดีก็เห็นทันตา ทำชั่วก็เห็นทันตา และคำนี้คำต่อให้ใครนำผมไม่รับ คำไหนสูเล่า คำถวายสังฆทาน อ้าว ถวายสังฆทานนั่นแหละต้องรับได้บุญกุศล และพรือมึงไม่รับเล่า ข้างต้นนะกูรับดีแล้วเร่ พอตอนสุดท้ายกูไม่รับ อย่างไร อู้ ที่อยู่คนนำดีนะ อิมานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ขอถวายแก่พระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ ตรงนั้นกูรับดีเลย พอที่ลงสุดท้ายกูไม่รับ สุดท้ายนี่ก็ว่าพันนี้ ในอนาคตกาลชาติหน้าโน้นเทอญ แต่กูไม่รับดอก และพรือไม่รับ โอ้ย แล้วปล้ำรอชาติหน้า ชาตินี้กูเทียบพลอยยัดเขาเย้านะ นี่ถ้าชาตินี้รวยเทอญแล้วกูรับใส่มายามกแล้วก็ได้ วันนั้นรอชาติหน้าไม่รู้กูเกิดเปล่าวะ จริงๆ เลย แล้วมันก็พระเทศน์มึงฟังเลย กัมมุนา วัตตติ โลโก เห็นไหม แปลว่าอะไรรู้วะ กัมมุนา วัตตติ โลโก นี่แปลว่าอะไร สัตว์โลกย่อมกินโลโกที่สุกแล้ว เปรต สัตว์นิ่มบิดพวงมาลัยลงเขาเรื่อย ปล้ำแท้ๆ จริงไง พระเทศน์นั้นเราต้องฟังมั่งเว้ย คนเราทำดีได้ดี และสัตว์ทุกชนิดแล้วที่อยู่แม่เอ้ย กูสงสารมัน สงสารใครอะ บางคนก็แม่อุตส่าห์พ่อเป็นคน แม่เป็นคน อุตส่าห์ทำลูกเกิดมาหน้าตาอยู่มันก็เมา มันจัดเวรแท้ๆ และไม่ภาษาลาหมูบางตัวนะ ลูกใครเมียใครไม่ใช่มันภาษาบอกจะปล้ำหมดเลย และไม่นานหมูตัวนี้คอยแล อย่างไร ว่ากูเอามีดงอกกูสับแค่หอแตกลิงอยู่เลย โอ้ย สัตว์นี่ซาซาว่ากูมั่งเลยท่าน น่าคิดอยู่เหมือนกันเว้ย จริงนะ สัตว์มีชีวิตนี่เราต้องคิดนะน้องดุง ทำไมพี่เคลิม จริงนะ เราต้องนึกวันหนึ่ง วัวควายที่เราฟันคอมาแกงกินเป็นอาหารนี่หมูนี่ใช่ไหม เราไปแทงคอมากินเป็นอาหาร นั่นถ้ามันพูดได้เหมือนคนมันพูดแล้ว พูดยังไง เออ อย่าฆ่าเราเลย เรารักชีวิตมันก็สู้นั่นแหละ แต่มันพูดไม่ได้ โอ้ อย่างนั้นใช่ กูนี่ที่อยู่กูตัดสินใจนะ เรื่องสัตว์มีชีวิตทุกชนิด กูไม่กินเด็ดขาด มึงอย่าหอกไอ้เปรตเด้อ มึงว่าสัตว์มีชีวิตทุกชนิดมึงไม่กิน และกูเห็นวันเย็นมึงยัดแกงต้มหมูอยู่เลย ต้มหมูใบม่วง ไหนว่าสัตว์มีชีวิตมึงไม่กิน และมึงกินต้มหมูทำไร ไอ้นั้นมันตายแล้ว อ้าว ตายแล้ว เออ หมูยังเป็น ใครหันโดดยัดแล้วมันดุนติดคอเลย ได้มันไหม พันนั้นแล้วจริงนะ นี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องนึกให้ดีเว้ย สัตว์นั้นมีชีวิตเหมือนคน โอ้ อย่างนั้นจริงนะ และสัตว์ทุกชนิดนี่กูรักมันสุดๆ สัตว์นี่จริงนะ แล้วสัตว์นี่มันรักชีวิตเหมือนคนพันนะ จริงเลย ที่อยู่นี่ไม่รู้เลย หมูนี่กังนี่แหละ โอ้ย มันภาษามันก็คนนั้น หมูนี่ภาษาเหมือนคนพันนะ เวอร์ที่อยู่น้ำในรางไม่ใช่ยัด หมูยุคปัจจุบันไปแลตามฟาร์ม โอ้ ว่าโชว์รู้นะ โชว์รู้พันนะ เวอร์ว่าที่อยู่ดูดก๊อกก็ทำจวบ จวบ จวบ ก็เอาหัวอาหารเทเท้าแล้วมันยัดพักเดียวเลย พอ 8 เดือน 9 เดือน ตัวพีจับใส่ชุดส่งโรงฆ่าสัตว์หมด นี่ถ้ากูเกิดเป็นหมูและได้ยัดกูไหม อย่างจริงและเจ้าของพาหัวอาหารมาเทพันนี้ กูไม่ยัด กูอยู่ให้ผอมโกรเกร และไม่มีใครมาถามซื้อกูด้วยนะ และดีไม่ดีเจ้าของตายก่อนกูเสียด้วย โอ้ พันนั้นเออ แล้ววันนี้กูมีเคล็ดลับมาฝากพี่น้องชาวท่าเคย ถ้าสมมุติคนไหนเลี้ยงกั้งอะ เลี้ยงกั้ง เออ กั้งขึ้นพร้าว สมมุติพากั้งไปขึ้นพร้าวเสร็จ พอกะมดแดงเยี่ยวใส่ตา กั้งลงมานอนหอบปืดอยู่แค่โคนพร้าว ไม่ขึ้น ไม่ต้องไปทุบไปเสียเวลา ทำพันนี้ ลงทุนขนาด 30 บาท ไปร้านค้า ซื้อยานัตถ์หมอชิตก็สักขวด ซื้อกลองก็สักอัน อัดให้เต็มกลอง ปลาหนึ่งใส่ฝาเราอีปลาแยงหมูกั้ง ว่าเป่าไว้เต็มที่ว่าดังโคตร ว่ามาขึ้นพรวดเดี๋ยวไปอยู่ปลายพร้าวนู่นเลย มันขึ้นทำไรล่ะ บ่มันแสบหมูมันแหละ ขึ้นตามฤทธิ์ยานัตถ์มันแหละ โอ้ นั่นเออ ปักไปตีมันให้เสียพลังงานกูเถิด และเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่น่าทุเรศ เกิดเป็นสัตว์นี่ทุเรศ เพราะนั้นจริงเลย สัตว์ทุกชนิดนี่กูรักมันสุดๆ มึงอย่าลืมนะ และกูถามจริงๆ เฮ้ หมาที่มันได้หอนดังโบ้นี่เพราะไรรู้วะ หมานั้นเออ และหมาที่อยู่ก็ส่องๆ ไม่ได้นะ อย่างไรล่ะ ตั้งแต่นายกประยุทธ์มาเป็นนายก 8 ปีมา โอ้ แกตั้งกฎหมายคุ้มครองหมาเลยนะ สมัยก่อนกูมาท่าเคยเนี่ย กูมารำหนังแค่วัดมูลเหล็ก ว่ากูบนนั่นหมาเต็มที่ไม่เกินสี่ตัวมา เพราะนายกประยุทธ์ตั้งกฎหมายคุ้มครองมากมาวันเย็นเลยดู ตั้งแต่ปากทางจนถึงบ้านงานพ้นสุดท้าย28ตัวแจ๊กๆเลยแหละ พอนอนดิกห้างเพลิบเพลิบเพลิบกูขับรถต้องลีมาแล้วล่ะโอ้นั่น แล้วมาที่มันฮ้อนดังโบ้นี่เพราะอะไรรู้ไหม อ้าวโบราณว่ามาฮ้อนเพราะมาเห็นพี่นานพี่มาแล้วมามันฮ้อนเพราะอะไรยาวไม่ใช่ แล้วมานี่มันฮ้อนเพราะอะไร จะไม่โบราณรู้มีวัดอยู่วัดนึงนั่น ที่ลังพอล่วงนั่นก็แกเลี้ยงมาเย้ยไว้ตัวนึงเลยมานั่นก็ไม่รู้ร่านะพอล่วงไปนี่มันตามไปนั่นใช่ไหมไปสวดก็มาตามไปพอดีเย็นวันนั้นพอล่วงขึ้นตีขังบนหอขังสูง ตีลังแกไปถึงแก คันเดยเลยแกเลซ้ายเลขว้าไม่มีใครอะแกทกกระบองขึ้นหมด ยางขึ้นหอขังตีลังมานั้นไปตึงหนังอยู่กระจายพอล่วงขึ้นไปมันเฮิดเล่พอนี้เลยพอเห็นก็พอล่วงเท้านั้นแล้วมาห่อนเลยอะ ห่อนพอนี้โบ นั่นตามพูดได้พูดเลยพูดอย่างนี้เล่โลกันนัดพุดเลย นิ่มเล่มพูดไม่ได้เนี่ยโอ้นั่นจริงเลย แล้วก็นาทีก้อนทีนึงผ่านนี่กูมาแค่นี้แหละมาแค่บ้านคุณครูนี่แหละคุณครูตอกแค่นี้แหละนั่นพอดีก็เลย ยานี่แค่นี้แหละแกให้ของดีกูไป ของดีผ่านนี่พายัน คุณยานีนี่ เลี้ยวให้พายันไรไปแล้วเขาเรียกพายันพระสังทอง พายันสังทองนี่พันนะแกว่าพายันพระสังทองนี่ศักดิ์สิทธิ์เน่งเคลือเมยการจับสัตว์นี่สิทธินักหน้า พาไปอยู่ในป่าแล้วยืนเนื้อลม ชูพายันพันนี้เนื้อลมแล้ววิ่งเลยวุบวุบวุบ สัตว์ที่อยู่ใต้ลมนี่จะต้องขาท่าวิ่งไปไหนไม่ได้ โอ้ สัตว์ที่อยู่ใต้ลมวิ่งไปไหนไม่ได้ และสัตว์ไรไม่วิ่งแกว่าห้อยคมนี่ไม่วิ่งก้อนเพื่อนไงว่า อบแน่งอยู่บนหินนั่นแหละ นั่น ทีหลังกูนึกได้แล้วกูพามาใส่ในเซยเนี่ย พาใส่กูว่าทีนี้กูจมเลย ให้ข้าไว้รู้สึกกูว่า พอกูพายันนี้ใส่เสร็จกูพาไปจมเลย3 วันพอวันที่สี่กูไปกู้เซยโอ้ยว่ามาซักใส่จริงๆติดเลยมากี่ตัวอยู่งูเห่าสี่ตัวมึงเลยกลับไปอยู่ งูเห่าก็ไปอยู่ พอกูยกใส่เท้านั้นแล้วมันทกวักใส่กูทำคว้าวคว้าวกูว่ายานะสัตว์ด้านใส่ก็ใส่กูยานะยานะ มึงนี่ก่อนอาศัย อย่านะ อย่านะ ตีหน้าแห่แหละ สัตว์นี้รบกับงูเห่าแล้ว กูว่าไม่ได้ปลาไหล ได้งูเห่าก็ยังดี ว่าพากลับบ้านผัดเผ็ด พอกูพามาถึงเท่านั้นกูเปิดปฏิทินเลย ผลสุดท้ายโนมติดวันพระใหญ่จะเลยไปนั้น ติดวันพระ พ่อแกสั่งไว้เลย พ่อว่าคลืมเอ้ย สัตว์ไรถ้าเราหามาได้ตรงวันพระอย่ากินลูกเอ้ย มันบาปกรรม และพ่อมึงว่าทำพันนี้ พาไปปล่อยวัด พาไปปล่อยวัด ว่างูเห่าไซตกเทใส่สอบ กูเดินแบมาแค่วัดพอดีวันพระ แค่โรงฉันคนมาด้วย ยากูปล่อยกันแล้วแกถ่อไม้เท้าไปเนี่ย กูปล่อยที่กูนั่งเช็คอยู่แค่โรงฉันเลย ทีหลังมัคทายกนำถวายสังฆทานอยู่พอดีอะ อิมานิ กูว่าอิมานิ สะปะริวารานิ กูว่าสะปะริวารานิ ทีหลังกูพูดต่อเลย พูดพันนี้ งูเห่าก็มานี่ งูเห่ามานี่ พอหลวงให้ยาถาเสร็จ ให้พรกรวดน้ำเสร็จ กูเปิดผ้าสอบ กูเทพลึงเดียว โอ้ย ว่าปล่อยสัตว์วันพระอานิสงส์ดีอยู่ ดีพันนั้นแหละ ว่าข้าปล่อยยากูถ่อไม้เท้า พอกูปล่อยงูเห่าเสร็จ ผลสุดท้ายวิ่งนำหน้าพ่อหลวง เฮ้ย แล้วไปนะ วิ่งนำหน้าพ่อหลวง ว่ามันศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แล้วปล่อยสัตว์วันพระเนี่ย มึงนี่ปล้ำแรง กับในวัดนี่กูเห็นแล้ว พระที่อยู่โลงแก้ว โอ้ย กูไม่ใช่กูว่าไม่ดอก พระบางองค์ก็สมควรไหว้ พระบางรูปบางองค์ก็ไม่ทรามไหว้อยู่เหมือนกัน อ้าว พระนั้นต้องมีมั่งและดีมั่งเลวมั่ง มันต้องมีหมด มันต้องอยู่มากับปลาของเดียวก็ต้องเน่ามั่งแหละ เราพระไหนไม่ดีก็เราเฉยๆนะ เราถือว่าเราไหว้ผ้าเหลืองก็แล้วกัน ไหว้ผ้าเหลือง ถ้าไหว้ผ้าเหลืองแล้วพักไปไหว้พระที่ทำอุบาทว์ เลยทำพันนี้ ไปลาดบ้านโดดไปนั่งไหว้กันร้านสังฆภัณฑ์ทั้งวันก็ได้ ผ้าเหลือง เช็คร้านสังฆภัณฑ์มาเช้าไม่ได้ โอ้ นั่นจริงนะ แล้วที่ก่อนที่วัดข้างบ้านกูแล้วกูนึกนก วัดข้างบ้านมึงพันนี้ จริงนะ พอดีวันนั้นวัดข้างบ้านกูก็พอดีมีพ่อหลวงอยู่รูปหนึ่งแล แกมาบวชพระเจ้า บวชพระเจ้านี่พันนี้ มีลูกมีเมียมาแล้ว ทีหลังมาบวช ทีหลังแม่ม่ายคนหนึ่ง บ้านอยู่หลังวัด บ้านอยู่หลังวัด พอว่าแม่ม่ายบ้านอยู่หลังวัด ก็พอแจ้งถึงแม่ม่าย แกหาบหนมจีนมาขาย แม่ม่ายหาบหนมจีนมาขาย ถึงพอหาบมาต้องผ่านกุฏิพ่อหลวงนั่นแหละ ถึงพ่อหลวงเห็นแม่ม่ายสวยนี่ พอแม่ม่ายเดินผ่านแกเปิดหน้าต่าง ไปถึงยืนชิดกับหน้าต่างพอดี แล้วตกกระบองน้อยๆ ใช่ไหม แล้วถึงเอาคอแกไปถึงตั้งไว้ขอบหน้าต่าง เอาเลยก็เอาคอแกไปถึงตั้งขอบหน้าต่าง พอแม่ม่ายเดินผ่านแกทำตุ๊กแก ตุ๊กแก พอแม่ม่ายเห็นวิ่งวิวไม่หันแลเลย วันที่สองเอาลา พอแม่ม่ายมาเอาไปถึงทกบงตั้งอยู่ขอบหน้าต่างแล้ว ตุ๊กแก ตุ๊กแก พอแม่ม่ายเห็นก็วิ่งสู้แล้วนี่ พอวันที่สามและเคราะห์ร้าย อย่างไรอะ แม่ม่ายหาบหนมจีนผ่านกุฏิพ่อหลวงเลย ทีนั้นพ่อหลวงก็ตั้งแล้ว ตุ๊กแก ตุ๊กแก ทีนั้นแม่ม่ายวิบ วางคานหาบ เอามือถอดคานหาบ จับสองมือตีป๊อกเข้า ว่าถูกคานหาบทีนึงกูชนขอบหน้าต่างอีกทีนึงแล้ว ผลสุดท้ายว่าตุ๊กแก พ่อหลวงเงียบกริบ เขาขดไปเลย นั่น พอแจ้งอีวันหนึ่งแม่ม่ายมาแล้ว พอมาถึงทีนี้แม่พ่อหลวง อย่างไรวันนี้ตุ๊กแกไปไหนกันละพ่อหลวง อย่างไรวันนี้ซาตุ๊กแกเงียบแล้ว ฉันซาคิดถึงตุ๊กแกนี่ ตุ๊กแกไปไหนละพ่อหลวง แล้วพ่อหลวงว่าพันไหน มันเจ็บมัน พันไหนก็มันเจ็บมัน เจ็บมันแล้วมันเจ็บไรล่ะ กระโดดอย่าเล่าเถอะ มั่งเอาเลยนี่ โอ้ สงสัยเจ็บตรงนั้นจริงเลยจ้า โอ้ นั่นเนอะจริงนะ แล้วมึงนี่เคยบวชไหม กูถามจริงๆ กูนี่ บวชมาเลย กูจำมัน กูบวชมาจะกูบวชกับภาคใต้ กูบวชภาคอีสานรู้ กูไปบวชถึงภาคอีสานแล้ว พอดีกูหนีแชก็ไปเลย บวชอยู่ภาคอีสาน โอ้ย ว่าวัดนั้นก็ใหญ่โตมโหฬารนะ มีทั้งพระ มีทั้งเณร มีทั้งชี แล้ววัดตั้งใหญ่มึงว่าห้องส้วมยังมีห้องเดียว ห้องส้วมมีห้องเดียว ผลสุดท้ายวันนั้นพอดีไม่รู้ใครเอาหนมจีนมาเคนกูแหละ ถึงไม่ใช่หนมจีนธรรมดาแล้ว หนมจีนพันนี้ หนมจีนตาแว หนมจีนตาแวนะพันนี้ก็หนมจีนแต่ว่านั่นแหละ หนมจีนบูดนั่นแหละ ว่ากูฉันสองถ้วยซ้อนๆ พอกูฉันเสร็จไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ผลสุดท้าย โอ้ย วันนี้พุงกูมันก็กวนปูนนะ โครคราก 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 กูวิ่งเข้าห้องส้วมพอดี แม่ชีข้างโยกพอดี ใครก็แม่ชีนั่นแหละ อยู่ในห้องส้วม กูจะเรียกตรงๆ ก็ไม่หาญเรียกจะด้วยแล้ว กูตัดสินใจกูสวดเลย สวดเรียกแม่ชี แล้วมึงสวดพันไหน ปาเจราจาริยาโหนติ สวดเถิดแม่ชี ขี้จะออกแล้ว ไปสวดพันนั้น ทีหลังแม่ชีได้ยินหัวดีนะ แม่ชีสวดกลับมาเลย และแม่ชีว่าพันไหน องค์ใดพระสัมพุทธ ขี้ยังไม่สุด ยังออกบ่ได้ ว่าพันนั้น ว่าหนุกรำบวชพระอีสานแม่ โอ้ย ไม่รู้ทำพันไหนกันแหละ โอ้ นั่นแล้วจริงนะ เอาละแม่ครับ วันนี้ผมอธิษฐานให้แม่มีบ้านเป็นตึก 10 ชั้นอยู่ แต่แม่เรื่องเงินทองแม่อย่านึกให้รวย แม่ต้องการสิ่งใดแม่นึกถึงดวงจินดาได้ทุกเวลา เสื้อผ้าอาภรณ์อาหารการกิน แม่นึกได้ เอาและแม่มาว่าไม่เงินทองแม่สัญญาและจะไม่นึกลูกเอ้ย เดชะดวงจินดามณี ให้แม่มีบ้านเป็นตึก 10 ชั้นขึ้นมาด้วยเถอะ แม่เอ้ย เล่รบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารชาติ แม่ทำความสะอาดไม่หมด รุมรำลาว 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 หลังใหญ่ก็ไม่ได้ หลังเล็กก็ไม่ได้ มันจะแล้ว แม่เอ้ย ขอบใจลูกเอ้ย ไปตาโชคดีแล้วครับ ผมต้องจากบ้าน เอาจินดาไปกับเกลอชัยณรงค์ และผมจะกลับมาอยู่กับแม่ครับ ไปลูกนะ โชคดี พี่เกลอพี่แก้วไป ตามมาครับ นี่ ป้าหอม อย่างไร นี่วันนี้ก่อนที่ผมจะไปนี่ผมฝากไว้สักเรื่องดีไหม ฝากสักเรื่องพันนะ ถ้าสมมุติชีวิตผมอยู่ไม่ทันถึงเข้าพรรษาต่อเดือน 8 ถ้าถูกติดห้องขังเรือนจำบ้านดอน คุณไปเยี่ยมผมกัน ติดห้องขังเรือนจำบ้านดอนครับ คดีไรสูแล้ว มันมีคดีอยู่คดีหนึ่งแหละ แล้วมึงจะติดห้องขังนี่มีคดีพันไหนอะ นี่คดีมันพันนี้ พอดีผมยังมีหมูอยู่ตัว คอยก็ผมนี่แหละ สูนี่ครับ พันไหนก็มีหมูอยู่ตัว มีหมูครับ ซื้อมาจากไหน ไม่ได้ซื้อ ใครให้มาละ ไม่ได้ให้ ไม่ หมูมาจากวัดมันโอ้ หมูมาจากวัดใช่ และตอนนี้หมูนั้นอยู่ตรงไหน ว่าหมูนั้นตอนนี้อยู่ไหน สัตว์นี่ซะแลเหลือมาหากู กูมั่งแล้วท่า และอย่างไรอะ โอ้ ว่าผมรักมันสุดๆ นะหมูตัวนี้นะ ว่าไปไหนไปกัน สุขไหนสุขกัน มีต้มกล้วยคู่นึงก็ปันกินคนสีก็เมา นั่น รักมันสุดๆ ผลสุดท้ายวันนั้นผมจังปลูมันลาวไว้โรงหนึ่ง ปลูมันใช่ พอมันลงหัวดี ผมว่าหมูเอ้ย ไปดุดมันไหม กูพาไปหมกระสองสามหัวที่ไป ว่ามาไปถึงโรงมันผม โอ้ย มันใช้หอแต่ดุด โอ้ย ว่าโรงมันผมเนียนแจ๊กๆ เลขาพวกมันมายืนเคี้ยวต่อหน้าผมนะว่าจับ จับ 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 โอ้ย ว่าน้ำลายเป็นกระเปลือนั่น นั่น และหมูตัวนี้ก็ไม่ไปไหนเท่าจะด้วย ยังตามหลังผมเร่งเร่งเร่ง เหมือนกูผัวแม่มันนั่น คอยแล้วว่าหมู หมูไหนละ หมูมาจากวัดมาฟังเท่าไม่แล ว่าผมพอหันหน้ามาเห็นหน้าหมูตัวนี้แม่เอ้ย เหมือนกับแผลหัวใจ มีน้ำเกลือมารดว่ามันแสบไม่มีที่เลย พันนั้นเลยจริงแหละ แม่เอ้ย ขอบใจแหละ อุตส่าห์ไปเพื่อนไอ้ดุงถึงเมืองยักษ์ ขอให้นิ่งเคลิมโชคดีแหละ อย่าเจ็บอย่าไข้ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เอาอย่าไปเชื่อนะ ไอ้พันตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นี่กูถูกมาแล้ว อย่างไรอ้าว สมัยโน้นวันตรุษ กูพาแป้งกวนมั่งเหนียวกวนมั่งไปให้ย่า ย่าว่าขอบใจแกเว้ย ขอให้มึงตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ กูรับว่าครับ พอดีปีนั้นเดือนอ้ายเดือนยี่หน้าหนาว เขารับหนังลุงมารำ กูหนาว กูก่อกองไฟไว้หน้าจอหนัง กูลากเก้าอี้มานั่งพอดี กูช่างเมาเหล้าขาว ว่ากูดักขาเองพลึงเดียวแหย่ท้ายลงกองไฟ โอ้ย กางเกงกูตัวหนึ่งไฟกินหมด นี่ไอ้เฒ่า ไอ้เฒ่าเอ้ย หันมาแลนี่ กะท้ายกูยังเป็นรอยด่างอยู่นี่ ไอ้เฒ่า เฮ้ย หันมาแลดิ กะท้ายกูยังเป็นรอยด่างอยู่ เว้อ อย่าว่าแต่กะท้าย อย่างนั้น ขนาดหน้ามึงกูยังไม่หยาดเลย กูแลท้ายแถว โอ้ ไอ้นี่ชาติเปรตจริงเว้ย นี่วันนี้ผมลาก่อน ป้าหอมนะ เอาเลยโชคดีครับ ขอให้ผมโชคดี คุณก็แล้วแต่คุณนะ โอ้ นั่น ผมลงได้ไหม อ้าว โน่ก็มาขอเพลง เพลงนุ่งเพลงว่า เอา เดี๋ยว ร้องเพลงให้แควนๆ ฟัง ยบเล่นอง ให้มันเช้าๆ ขึ้นมา สักหนึ่งเพลง ใครอยากฟังเพลงขอเสียงปรบมือสักนิดสิครับ แล้วมึงให้เขาตบมือทำไรอ่ะ กูเช็คเลย แล้วยังกี่คนแล้ววะ เอาดูให้มีเพลงขึ้นมา